สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนกรอง แอร์หน้ารถ โตโยต้า รีโว่ สองจุดแปด ตอนเดียว เพื่อมีใครท่านใดรถรุ่น ตรงกับผม หรือเอาไปประยุกต์ใช้กับรุ่นอื่นๆ น่าจะสามารถทำได้ ในส่วนของรถ โตโยต้า รีโว่ อุปกรณ์ที่ผม ซื้อมาก็คือตัวนี้ครับ กรองแอร์ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทพร้อมส่ง หาซื้อได้ตามร้านอะไหล่รถยนต์ใกล้บ้านท่าน น่าจะมีครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ถ่ายทำกลางคืนครับเลยต้องมีหลอดไฟส่องเพื่อให้เพื่อนๆเห็น ชัดขึ้นมาอีกนิดนึง จะว่าชัดเจนคงเป็นไปไม่ได้ครับ นี่นะครับเราเปิดลิ้นชักมาเราจะเห็นนี่นะครับกิฟ ตัวล็อกลิ้นชักเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกกิฟล็อกลิ้นชักแล้วกันครับ นี่ครับ นี่ข้างหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ อขอผู้ช่วยส่องไฟหน่อยครับ อ่านี่ครับ ด้านนี้นะครับเราจะใช้มือซ้ายครับเพื่อความถนัด เราหันหน้าเข้าหาตัวรถใช้มือซ้ายยื่นไปมือขวาจับเก๊ะครับยกขึ้นนิดนึงแล้วหมุนมาเข้าหาตัวเราครับปุ๊บ ล็อกจะหลุดครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับผมวางไว้ในลิ้นชักด้านนี้ครับ กันหายครับส่วนด้านนี้นะครับด้านที่อยู่กับประตูรถครับเราใช้มือขวาครับมือซ้ายจับเก๊ะยกขึ้นนิดนึง หมุนครับ แล้วชักเข้ามาผมก็วางไว้ที่เดิมครับต่อไปครับ ปล่อยลิ้นชักห้อยลงมาครับ แวบ นี่ครับเราจะเห็น จุดที่เขาพักลิ้นชักไว้ครับ สองจุดครับเราดึงออกครับดึงลิ้นชักออกครับ นี่ครับปุ๊บ ลักษณะนี้ผมก็เอาวางไว้บนเบาะนะครับ โอเคครับ เราจะมาดูครับช่องเก็บตัวกรองแกกรองแอร์ครับ ช่องเก็บกรองแอร์ครับนี่นะครับผมใช้ไฟฉายส่องครับ จะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษครับ up พร้อมลูกศรขึ้นครับหมายถึงด้านนี้ต้องอยู่ขึ้นครับทำให้เราง่ายต่อการใส่เราจะได้รู้ทิศทางของการใส่ที่ ถูกต้องครับ นี่นะครับซ้ายมือครับ เราบีบครับกิ๊บตัวนี้ครับ เป็นตัวล็อกครับบีบครับใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้บีบครับแล้วดึงออกมาครับ ด้านนู้นจะหลุดโดยอัตโนมัติเลยครับ นี่ครับเสร็จแล้ววางครับ วางท่าเดิมของมันได้ไม่ต้องจำ นี่เราจะเห็นกรองแอร์ครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็สามารถ ถอดออกมาได้เลยครับดึงออกมาได้เลยครับ มันจะมีลูกศรบอกเช่นกันครับอัพ และมีลูกศรขึ้น เราต้องใส่ให้มันถูกท่า โอเคครับเดี๋ยวผมจะดึงออกไปดูด้านนอกกันเลยครับ โอ้โหฝุ่น โอ้โหเดี๋ยวออกไปดูในที่สว่างสว่างหน่อยครับ นี่ครับ โอ้โหสุดยอดครับ โอ้ขาดด้วย รถวิ่งแค่ สองหมื่น โลครับผมก็เปลี่ยนครับได้ระยะเปลี่ยนไปดีโอ้โหขาดเลยครับ มัน เป็นรอยขาดขนาดนี้เลยเหรอ นี่นะครับมันชำรุดแล้วครับ นี่รถที่ สองหมื่น กิโลนะครับ นี่ครับดูของใหม่เปรียบเทียบกันครับของใหม่ยังอยู่ในพลาสติกอยู่ครับ ขาวสะอาดมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่กันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะใส่กรองแล้วนะครับ เราก็จะกรองเขาเขาจะมีลูกศรบอกครับ นี่นะครับ ขึ้นบน โอเคครับไปะ โอ้ยเดี๋ยวขอฉายไฟก่อนครับนี่นะครับช่องครับ ใส่ไปที่เดิมครับ ถ้ามีฝุ่นเราก็เช็ดเช็ดฝุ่นก่อน แต่ของผมเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีหลงบ้างนิดหน่อย โอเคอันนี้แผ่นปิดช่องใส่กรองนะครับเหมือนเดิมครับนี่ครับลูกศร อัพขึ้นบนครับ ใส่ยังไงก็ไม่ผิดครับเขาออกแบบมาดีครับ โอ้ใส่มือเดียวด้วย ไฟฉายสองมือหนึ่ง อ่าอ่าอ่ามีคนถือให้แล้ว โอเคใส่ด้านด้านนี้ก่อนนะครับปุ๊บอ่ามามาทางนี้เลยครับกดเข้าไปครับไล่มาให้เสมอครับปุ๊บแล้วก็มาใส่ฟรึบ โอเค เข้าแล้วครับยากเอ้ยไม่ไม่ไม่ยากครับ ง่ายมากครับ และต่อไปเราก็จะมาใส่ลิ้นชักกันเลยนะครับ นี่นะครับ ลิ้นชักเราก็ดูนะครับ จุด เกี่ยว จุดพักลิ้นชักนะครับ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ จุดพักแล้วกันครับนี่นะครับใส่ครับปุ๊บ ให้มันตรงทั้งสองทั้งสองข้างกดครับ นี่ครับ โอเค อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ ทีนี้ตัวล็อกครับดูช่องครับ ถ้าเราใส่ผิดด้านเขาก็จะไม่เข้าครับเขาออกแบบมาดีครับยังไงก็ถูก นี่ครับเข้าแล้วครับหนึ่งด้าน ต่อไปครับนี่ครับ ด้านนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอชะเง้อหน้าหน่อย มองไม่เห็น มองไม่ค่อยเห็นครับ เพราะว่าต้องเอียงมุมให้กับกล้องด้วยครับ โอเคครับ ใส่ใส่ไปครับ แล้วก็หมุนครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากครับ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จครับ เปลี่ยนกรองแอร์ครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆ สนใจนำเอาไปใช้ได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนกรองแอร์ รีโว่ครับ ไม่ยากครับ ถ้าทำจริงๆก็ไม่น่าจะเกิน สิบห้า นาทีครับ สวัสดีครับ